เอ็นหน่อยย่างมาแล้วก็เอาโทรศัพท์มาใส่หน้าผม บอกว่าอยากกินเมนูนี้นะว่าคั่นแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแบบแซ่บๆพร้อมเด้อเอาแบบจี๊ดจ๊าดเลยว่าคั่นครับเอาปื๊ดบ่แม่นอีหนูน้อยมันเห็นหน้าผมเป็นโดเรมอนบ่ครับปานว่าผมสิเสกให้เพิ่นได้ตามสั่งพุ่นเด้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเขาบอกว่าเขาอยากกินไก่คลุกฝุ่นคลุกหยังเขานั่นล่ะครับมาฟุกคุณคลุกตมมีหยังอยู่นี่ผมมาไปซื้อปิ้งไก่อยู่ตลาดไม้ละสิบบาทครับแซ่บพร้อมครับพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดให้ยากบ่เอาครับอยากได้คลุกฝุ่นว่าคั่นครับถามว่าผมเฮ็ดจั่งใดวะเดะครับก็เอาไก่มาล้างเลยล่ะครับพี่น้องก็ย้อนว่าหยังวะเดะครับก็ย้อนว่าฮักเขา มาครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพามาเฮ็ดครับสูตรผีสิงเลยครับพี่น้องอย่างแรกผมสิเลาะกระดูกออกก่อนนะครับส่วนที่ผมใส่มื้อนี้เป็นส่วนสะโพกไก่ครับจากนั้นพอตอนเฮาเลาะกระดูกออกเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาบั้งไก่ครับบั้งเป็นเส้นแนวยาวไปเรื่อยๆเลยครับยามเฮาหมักเครื่องปรุงมันยังเข้าเนื้อดีครับพอได้เฮ็ดครบทุกอันแล้วบาดนี้เฮาก็ไปขั้นตอนหมักเลยครับพี่น้องผมบ่ได้ใส่น้ำตาลทรายลงไปจากนั้นก็สิใส่ผงปรุงรสครับตามด้วยข้าวคั่วครับคันเฮาอยากให้มันเป็นคลุกฝุ่นหลายๆเฮาก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆครับพี่น้องแล้วก็ใส่บักพริกแล้วก็ตบท้ายด้วยซีอิ๊วขาวครับส่ำนี้เลยครับจากนั้นผมเลยใส่ถุงมือ ดี ไอ วาย แล้วก็นวดนวดให้ทุกอย่างมันเข้ากันครับพี่น้องอย่าลืมใส่ถุงมือนำนะครับเดี๋ยวมันสิแสบมือครับพอนวดแล้วแล้วเฮาก็หมักทิ้งไว้จักประมาณจักครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องระหว่างที่รออยู่สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือนี่ครับพี่น้อง แม่นแล้วครับไปย่างให้หมาเฮาเล่นซื่อๆนั่นล่ะครับอย่าพากันไปเฮ็ดนำอีหลีเด้อล่ะครับหมาสิสวบบ่เด้อล่ะครับแม่พญาเฮาออกมาซื้อข้าวเหนียวครับผมบอกให้หุงข้าวเจ้าบ่เอาครับอยากกินข้าวเหนียวครับแต่มาซื้อข้าวเหนียวบ่ได้ได้แต่ข้าวเหนียวเดะครับได้แซนด์วิชพร้อมครับถามผมว่าเป็นตาได้กินง่ายบ่ว่าคั่นโอ้ยผมก็บอกว่าบ่ได้กินง่ายแล้วเทิงท่าหมักเทิงสิเอาไปปิ้งไปย่างอีกสั่นก็พาไปหาแนวฮองท้องแหน่ว่าคั่นโอ้ยได้แซนด์วิชมาครับพี่น้องคือสิหิวคักอีหลีนั่นล่ะครับย่างออกจากร้านปุ๊บนี่เอาออกมากินทันทีเลยไหมครับพี่น้องอย่าคิดว่าการกินแซนด์วิชแล้วสิอิ่มครับบ่แม่นสำหรับอีหนูน้อยครับกลับมาผมก็สิตั้งบักหม้อทรพีขึ้นครับจากนั้นก็สิใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปช้อนหนึ่งครับพี่น้องแล้วผมก็สิใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสามช้อนครับน้ำมะขามเปียกแต่ละหม่องความส้มสิบ่เท่ากันเด้อครับต้องตวงกันเอาเองนะครับแล้วผมก็สิใส่ผงนัวตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่าจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องบาดนี้เราก็เปิดไฟอ่อนๆครับแล้วบัดนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำตาลเฮาสิละลายเบิดเลยครับผมว่าความส้มความเปรี้ยวมันยังบ่พอครับผมก็เลยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกนิดนึงครับจักช้อนหนึ่งครับจากนั้นเราก็เคี่ยวเคี่ยวคนๆๆไปเรื่อยๆครับได้ที่แล้วบาดนี้เราก็ปิดไฟครับพี่น้องจากนั้นเราก็ตบท้ายด้วยสองอย่างครับนั่นก็คือข้าวคั่วครับกับบักพริกป่นครับใส่ตามใจชอบได้เลยครับผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเนี่ยเป็นไดครับนี่เทลงถ้วยเลยครับคันผู้ใดมีต้นหอมหรือว่าผักชีฝรั่งก็หั่นใส่ลงไปนำนะครับอันนี้ผมบ่มีผมก็บ่ใส่ครับบาดนี้ก็สิมาสวมบทเป็นคนดังครับดังเอฟนี่แล้วครับดังไฟครับพี่น้องพอถ้าไฟเฮาได้ที่แล้วบาดนี้เฮาก็สิมาทำการย่างเลยครับพอถ้าหมักใส่บักพริกแล้วไก่เฮามันก็สีงามอยู่เดะครับพี่น้องมันเป็นสีส้มเลยครับก็สิแม่นญ้อนว่าเฮาใส่บักพริกป่นลงไปนั่นล่ะครับย่างผมสิย่างโดยไฟกลางขึ้นไปทางแฮงจักหน่อยเด้อครับผมสิบ่ย่างไฟอ่อนครับบ่แม่นหยังดอกครับมันนานได้กินดอกครับพี่น้อง <laughs> ก็ญ้อนว่าหยังว่าติครับญ้อนว่าแม่พญาเฮาหิวข้าวครับตามจริงย่างโดยไฟกลางค่อนไปทางแฮงมันดีครับมันสิบ่เฮ็ดให้เนื้อมันกระด้างหรือว่าแบบแห้งๆจั่งซี้แหมครับเบิ่งติล่ะครับอ๋ เป็นไดครับไก่ผมนี่โอ้สุดยอดเลยครับสีนี่สวยแฮงครับพี่น้อง ผมสิแอบกระซิบเลยครับว่ากลิ่นหอมบักคักเลยครับแต่ผมอยากให้มันแหมหลายโพดมันก็เลยไหม้ครับโอ้ยถืกอีหนูน้อยจ่มว่าคั่นครับบ่เป็นหยังครับวิธีแก้เฮาก็มีครับเฮาเอากรรไกรมาตัดออกก็ได้ครับมันดำหลายผมก็สิตัดออกจักหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวมะเร็งถามหาครับพี่น้องจากนั้นเฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับอยากได้คำน้อยคำใหญ่หรือบ่อยากหั่นก็ได้ครับพี่น้องกัดเป็นตอนก็ได้ครับแต่หั่นมันก็สิกินง่ายกว่าครับโอ้ยเนื้อมันนี่ขาวบักคักเลยล่ะครับหนังมันนี่กรอบเลยล่ะครับมันหั่นบ่ได้ครับพี่น้องมันต้องสับเอาไหมครับคันหั่นนี่มันสิลอกออกมาเป็นแผ่นเลยไหมครับแม่พญาเฮาเห็นแม่พญาเฮาอดใจบ่ไหวแล้วครับนี่ครับโอ้โหพี่น้องหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วขอกินแหน่ว่าคั่นคำแรกอีหนูน้อยซิมแบบบ่ใส่น้ำจิ้มครับโอ้โหตอนเงางอกๆยกโป้ very good อีกแล้วครับแต่ผมบ่เฮ็ดแบบนั้นครับพี่น้องผมจิ้มเลยครับอื้อหือเบิ่งน้ำจิ้มครับยืดๆหนืดๆเลยครับโมมเข้าไปเท่านั้นแหละครับโอ้โหแซ่บเผ็ดดีขนาดครับแล้วก็หอมข้าวคั่วพร้อมครับผมแนะนำเลยครับอากาศหนาวๆนี่เอาเมนูนี้ไปเฮ็ดนี่โอ้ยสุดยอดบักคักล่ะครับว่าแต่ได้ยกโป้จากอีหนูน้อยก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะครับผมพี่น้องก็สิว่ามีเมนูใดที่อีหนูน้อยบ่ยกอยู่บ่ <laughs>